ด่านหนี อยากหนีทำนาด่านนี้
ครับผม
ไม่เข้าใจด่าตอนวันแรกๆก็มีสาระอยู่นะ มีฉากสุดท้ายอ่ะ
มันให้อารมณ์แบบดูไงที่แบบไปค้นพบอารยธรรมแท่งศิลาสักอย่าง
แต
ไม่แบบเดส่เปซเงี้ย แต่ว่า อันนี้มันออกแนวถอดจิตอะครับ
ไอ้ผมไม่เข้าใจตอนแรกอยู่ในเหมือง
เอออยู่เหมืองก็ เนี่ยครับเอ๊ะ
คน
มา ไฟฉายไม่ต้องใช้นะครับ
เออ
สุดยอดนะสุดยอด
เออเออ เออ
โอ้ยยิงปืนนี่วาบวาบวาบมองไม่เห็นเลย
แสงแสงไฟแสงไอ้นี่ บังหมดอะ
เออ
มืดก็มืดหายสว่างก็สว่างโอ้โห
เฮ้ยอย่าแหลกดิ
โมกโมกโอ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้
เฮ้ยอยู่ข้างล่างว่ะ เฮ้ยเฮ้ยลงแล้วนะลงแล้วนะหลุดยังหลุดยัง
เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอทไม่ดึงไม่ตกให้กูเลยบอทอะ
เฮ้ยเขามีธุระส่วนตัวเขาอยู่ครับ
แม่
โอ้โหสีสุดยอดนะตอนเนี้ย
แดงเออ
โอ้เฮ้ย
เดี๋ยวได้ยาวเดี๋ยวได้ยาว แดงไหนเนี่ย
แดงแดงเขียวทำแดงเขียว
โอ้
นี่ถ้าเรลิซึมบอกเลยยิงเพื่อนตายอะครับ
แต่แม่เรื่อง นั่งไงมา
นี่มันยังมีสีฟ้าให้ดู
โอ้โหควัน Boomer แม่งอลังการสัตว์อะ
โอ้ว้าวออกไปครับ
เออตายแล้ว แหม ติดลมอะครับ
กด ติดลมเลยกูแหลกก็แม่กดยิกเลยครับ
แหม ตายแล้วยิงต่อนะครับ
เล็งเล็ง ครับ เล็งให้ตรงแล้วกดยิกเลยครับ
จ็อกกี้ล่องหนนี้ไม่ผลกระบอดนะ
ทำอะไรบอทไม่ได้ครับ
น่าจะเอาไปใส่แทนแทงล่องหน
โอ้ ยังไงก็เห็นครับตัวเหี้ยนั่นน่ะ เฮ้ย
ปืนห่านี่ก็เบาเหลือเกินยิงไม่ตาย มัน
มันนี่ครับ ผมไม่รู้ว่ามันตายยังยิงไปก่อนนะครับ
ไม่จะหายแดงไม่ดีเอ้ย
อืม ถ้ามืดมืดจะเป็นสีแดงถ้าแบบสว่างจะเป็นสีเขียว อันนี้ดูง่ายอยู่ดูง่ายกว่าตอนขาวดำครับ
ใช่
ขาวดำรู้เรื่องเลย
น่ารำคาญ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนียนเนียน
เอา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 
ตบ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 
จ้า ตีขึ้นมาใหม่อาเจอร์
เออไม่ได้สังเกตเหรอบอทเกมนี้มันใช้อาวุธตีใกล้เป็นเปล่าวะ
เคยใช้ครับ
ไม่เคยเห็นเลยนะ
เฮ้ยหยิบปืนตลอดอะ แทงสองตัวแทงสองตัว
ยิงอยู่ยิงอยู่
มันรำคาญไอ้นี่มากเลย
ไม่ติดขี้เลยเว้ย
ไม่มีคีย์ครับแม่
อ๋อ
ไม่ใส่ ดูเดอะโมโนลิทเนี่ยว่า
แทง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  ไอหินเนี่ยเหรอ
มาเลยมาเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับ
เอ้า เฮ้ยแหมจังหวะโดนตบแม่ง เป็นสีเนื้อแป๊บนึงเอ้า
แต่
เอ๊ะงงงง
อ๋อเป็นแสงถอดจิตไปอะ
มี cutscene ด้วยนะครับ
แก
แม่ ไปไหนครับเนี่ย <laughs> เอ้ากูตายเหรอ
อ้าวตายอะ
เอ้าเอ้าอะไรวะ
เห็นมันโดนแทงตบกระเด็นไปที่อื่นแต่มันไม่ตายนะเลือดหลีตั้งเยอะ
โอ้ วันโพนายนะครับ
แต่คุณไม่ได้เข้าวงมั้งยังเลยให้ตายเลย
อ๋อ